พี่น้องมื้อนี้ Pumพาเพลินจะพาพี่น้อง มาเบิงสูตร Pumพาเพลินนะครับ ต้มน้ำซุปก๋วยจั๊บนะครับ พี่น้องนี่ สูตร Pumพาเพลิน จะใส่ตัวนี้ไปก่อนแล้วนะครับ ก็คือหนึ่งใส่เกลือ เกลือนะ Pumพาเพลินใส่ไป เครื่องถุงนะครับ พี่น้องใส่ไปแล้วก็ รากผักชีแบบนี้เลยครับล้างดีๆ แล้วก็ใส่แบบนี้เลยครับ แต่กะ ต้นใบเตยครับ ใบเตยเนี่ยแหละครับ ใบเตย ผูกลงเข้าไปจัก3-4ใบครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ขั้นตอนนะครับ ที่ Pumพาเพลิน สูตร Pumพาเพลินเอง ครับ นี่ครับ Pumพาเพลินจะขายมืออื่นนะครับ ใส่หม้อนึงเลยหม้อเบอร์40นี่นะครับ นี่ Pumพาเพลินก็จะใส่ โครงไก่นะครับ จะเคี่ยวน้ำซุปครับ ใส่โครงไก่เข้าไป ปึ๊บ นะครับพี่น้อง ใส่3โค้งครับพี่น้องใส่3โค้ง เฮ็ดให้มันเข้มข้นเลยนะครับพี่น้องที่นี่ก็สิใส่พวก ตีนไก่ นะครับพี่น้อง ตีนไก่ครับ ตีนไก่โครงหมู นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ แซ่บๆพี่น้องน้ำซุป สูตร Pumพาเพลินเอง จะเคี่ยวน้ำซุปไปก่อนนะครับให้มันท่านขายมืออื่น แบบนี้ครับพี่น้องแล้วที่นี่ บ่ต้องข้นนะครับพี่น้องอย่าพึ่งข้นให้มันอันนี้ก่อนเฮาปิดฝาหม้อเลยนะครับพี่น้องปิดฝาหม้อเลยเดี๋ยวผมพาเพื่อนจะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกทีนะครับ น้ำซุปเฮาแต่ว่ายังบ่ เปื่อยดีนะครับขอมาครับ ยังบ่เปื่อยดี นี่ครับ แล้วก็สิต้มไปให้มันเปื่อยนะครับพี่น้องนี่ครับ เป็นประมาณนี้นะครับ สูตรเข้มข้นของ Pumพาเพลินเองนะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่น่ากินบ่ครับอันนี้สูตรเข้มข้นนะครับ สูตร Pumพาเพลินเองเฮ็ดเอง คิดเองนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับพี่น้อง อันนี้ น้ำซุปต้มก๋วยจั๊บนะครับพี่น้องแค่นี้แหละครับพี่น้องสูตรนี้ก็เลยสวัสดีครับ